เอ้ย มาเงิน
อืม
บวชคอยหยาดซะ
ยังกันนะ
<laughs> นึกว่า
ดึงมวยให้
โอ้ย
ว้า
<laughs> หลานขอหลานบ่ขอคือน้องขอนะ
คอย น้องคอแล้วคอยญาติเด้อว่ะ
เอ้
เออ
ว่าสินะ
ยขอได้เงินดิ
เออปวด
ว่าให้น้องอะ
เอ้าไงสิ
โอ
โอ้
เลิศต้องให้เลิศนะ
้ เอามูลให้เลย
เอามูลให้
เอามูลนี่แม่ปั่นให้น้องเลย
โดย
เอ้ยยังก็สิว่า
นั่นแหละ
เฮ็ดเบิ่งคือขอเรื่อยขอ
เฮ็ดไปแล้วบัดนี้
เออ
เรื่องเนาะ
เออ
ขอเลย
จักอยู่บ่มีหยังขอ
ให้เขาไปขายใช่บ่จะว่าอ้าวฮะ
นั่นแล้วว่ะเอ้ยขอในเงินซื้อนม
ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวอยู่บ่เอื้อย
จะมาได้ใช้ มันก็ไปมีแล้ว
บ่น้องเจ้าแล้วว่าก็มีครอบครัวอยู่
บอก
เอาเพิ่นเป็นแม่ห้างบ่หรือจังใด
แล้วก็ บ่เรานี่เอาเขาบอกเตี้ยเลย
บ่คือว่ามาขอเงินนำผู้เจ้าผู้อันผัวตาย
ผู้ มีผู้เป็นเงินเดือนหรอกมันขอเงินเอื้ออยู่เอื้อบ่มี
เออ ผู้
อือ
อ่า
เป็นทหารยังมาขอเงินนำเอื้อย
อืม
สมพอดีเอื้อยเอาให้ติ
อืมสมมุติเฮ้ยเอื้อก็จะมาปัด
อืม
แน่เมื่อไวบ่พลาด
เมื่อไว้บาดนี่เห็นบ่
หันหลัง หันหลังใช้ไว้แล้วติ
คัดเลยค่อยไวๆมันจะมาใช้ว่ะเฮ็ดเบิ่งดูว่ะ
แน่เฮ็ดเบิ่ง ดึงเต็มมือเนาะให้พึกให้
เฮ็ดคือว่ะจะมาใช้เต็งว่ะ
เออ
ตัวเนาะพี่น้องฝนคือสิอยู่ลงมาอีกแล้วเนาะโอ้ เป็นโงนมาเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ FC ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะกับพ่อๆกับสว่างตอนนี้ อยู่เฮือนหรือว่าเถียงนา อันแม่จรเนาะพี่น้องเนาะ แม่จรของน้องแดงเนี่ยเนาะ เพิ่นสิตกกาอีกได้พุ่นเนาะ มาอีกวันนี้กาเพิ่นโจนยาวพี่น้องเอ้ย ผลปีนี้ก็คือสิดีอยู่เนาะ เดือน6ก็น้ำเต็มให้เต็มคันพี่น้องเอ้ย เนาะสาวจรเพิ่นก็นั่งเฮ็ดไปจังเทิงเถียงพุ่น ป้าแม่พี่น้องขึ้นประดิษฐ์นะเพิ่น
เย็นบ่เอ่ยเย็นบ่
มาอีกมีแล้วคือนางเทิงเถียงเพิ่นป้าสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> ขอขึ้นในเด้อเถียงนี่
ขึ้นเลิศ
ขึ้นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็เย็นเนาะเย็น
แม่น
บ่ต้องเปิดพัดลมนะแบบนี้
เออ
กาก็ยาวเลย
ที่นอนเพิ่น
โอ้มาบัดนี้คือมีไม้เอาไม้มันจะใช้เอ่ย
สองบอน
ไม่ นั่นไม่ข้าพเจ้า
ไผนอนนี่
ว่าไม้ ว่าไม้ชาวจร
ฉันพาจะนอน
สามคนคือมีสองที
เตรียมไว้เฮ็ดเฮือนเนาะบ่แม่นบ่
เลย
ว่าไม้จะเตรียมไว้เฮ็ดเฮือนบ่
ไม่เขาไม่อ้วก
นี่ว่าอวบ ป๊าดโทนอนจักคนน่ะนี่
สอง
เสื้อคู่เขาแท้นี่ ป๊าดโท
ข้างนั้นมันอันฟ้าขาดเนาะ
เย็นได้แบบนี้เนาะเอ่ยเนาะใครในตัวลม
แม่น
พาฝนบ่ตกนี่ใครอยู่ถ้าฝนตกนี่ได้แต่มันสาดได้ อันนี้ก็บ่มีฟ้าค่ะ
แม่น
มันก็เย็นเว่ยๆได้แบบนี้เนาะ
มันเจนได้เอ่ยเอ้ย
เย็นบ่
แม่น
เออก็เป็นตาเย็นอยู่เนาะ
โดยลมพัดมาเนี่ยก็เย็น
มื้อนี้
ยามเว้นนี่อย่านอนเว้นเด้อตีนฉินสิเพิง
มีหลายคนบ่มาหามื้อนี้
เออ
<laughs> เถียงสูงเจ้า
แม่น
มีหลายคนบ่มาหา
มีแต่ว่าเวียงกับ จักเช้าจังเนี่ยมานะผู้ดึง
อ๋อสองคน
แม่น้องนายนาภาบ่
โดย
อืม
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่ามาหาเจ้าว่ากี้นี้เพิ่นไปเฮือนน้องแดงแล้ว
โดย
พ่อเพิ่นอยู่หั่น เฮือนน้องแดงพุ่น
มานอนอยู่นี่กับลูกชายบ่
โดย
สองลูกเต้าเจ้าน่ะมานอนนำกันไปเลย
แม่น อันนี้มันนำบ่ได้มันช่าง
อืม
มันเป็นอะไร
มันเปียก
เอาคือว่าเปียก
เอาพ้นผา
คนพระ
แม่น
อ๋อ
ย้ายขึ้นมานอนอยู่บนนี้บัดนี้ติ
อยากมานอนนี่มันแค่แน่นี่มันผา
แต่ว่าแรงง่ายยังกินนำกันอยู่บ่
แม่น
อืม
กินกันอยู่
แต่ว่าเพียงแต่แยกบ่นอน
แม่น
ยังฮักแพงกันคือเก่าเนาะ
โดย
อ๋อ
เฮาก็บ่ได้ทิ่มดอก
เอ้าถิ่มจังได๋คือว่าฮักแพงกันสิถิ่ม
แม่กับพ่อแม่เฮาก็บ่ได้ทิ่ม
อ่า
เฮาก็แพงอยู่
หาหยังสู่เพิ่นกินซะมื้อนี้
ป่า
ปลาหยัง
ป่าพุทธพี่น้อง
คือว่าไปหาซื้อปลา
เช้านี้ก็เอายังเอาปลามาให้
น้ำของน้ำเค็งนะ
อืม
ปลาหยังเพิ่นมาให้
ปลาดุก
อืม
เออ
มาแต่เช้าเพิ่นก็เมื่ออยู่เมื่อ
มาหาเจ้าสู่มื้อบ่
โดยมื้อแล้วก็มาผู้เดียว
ตอนแรกนี่ก็มาไว้อีกได้นี่
อืม
โดย นี่
คิดว่าเอื้อยจอนสิมีครอบครัวใหม่บ่คือได้แยกบ่อนอยู่บ่อนนอนซั้นดอกเห็นในคลิปเพิ่นเอาลง
แม่น
หือสิมีครอบครัวใหม่
แม่เห็นได้ยินแต่เฮาแต่ก็เฮาได้ยินเพิ่นเว้าแล้ว
ว่า
เห็นแต่ไอ้เวียงเว้า
ว่า
ใจเย็นๆผัว
ใจเย็นๆ
โดย
เพิ่นบอกเจ้านะ
โดย
เพิ่นสิหาผัวให้ฉันบ่
บ่เฮ็ด ตั้งเฮือนให้
เออคิดว่าสิหาผัวให้นะ
อ๋อเพิ่นสิตั้งเรือนให้เจ้า
โดย
ให้เจ้าใจเย็นๆ
โดย
อ่า
แล้วได้ยินเพิ่นเว้าแล้วใจเย็นผัวถ้าอดเอาผัวมันก็ได้ดอกผัว
อ่า อ่า อ่า
อยากอดบ่อดแหล้วถึงว่าสิบ่อดก็มันบ่มีเนาะอยู่แบบนี้แหละเนาะถึงว่าเจ้าสิอยากได้บัดสิเอาไสบัดนี้ไปรับจ้างก็ได้แต่มื้อ50มื้อละแสนเพิ่นสิพอเทือน
แม่น แม่น
โพดก็
แม่น
เนาะถึงว่าเจ้าสิร้อนรนก็เฮ็ดบ่ได้
อยู่ไปดีแล้วเนาะ
แม่น
ร้อนอยู่ใจเจ้าบัดเงินในถุงเจ้าบัดแฮ่งร้อนกว่าบัด
เออแม่นแล้วเนาะเอ้ย
มันเฮ็ดบ่ได้
อืมแม่นแล้ว
อืม
น้องก็ต้องใจเย็นๆ
ได้ยินเสียงมาเช้าใจเย็นๆว่าปไปก่อน
อืม แต่ก็คันว่าได้เฮือนนี่ก็สิให้แม่มาอยู่นำบ่
เลย
อืม ส่วน
พูนผู้เฒ่าเลี้ยงหลานก็ให้
ส่วนเฮือนหลังนั้นน่ะ
อาอยู่พุ่น
อยู่กันจักคนน่ะเอื้อยเถียงน่ะ
ผมจะ อยู่ถึงหกคนเล็กน้อย
อืมเด็กน้อยหกคนผู้ใหญ่สาม
แม่น โดย
เป็นหกเก้าเก้าคน ม่วนคักปานหยัง
มานอนอยู่นี่ก็สบายเนาะ
แม่น นอนแต่เด็ก
คันว่าเอาเครื่องครัวมาให้กินนี่แฮ่งคักเนาะนี่
โดย
เฉพาะครอบครัวเจ้าเอง
แม่น
เพราะว่าครอบครัวเจ้าก็สามคนน่ะเนาะจังบ่ซ้อพ่อแม่
แม่น แม่พ่อแม่ก็ได้แม่ก็ได้กินมื้อแล้วก็ตกผู้กระได
ฮะ
มื้อนี้แม่แล้วก็ตกผู้กระได
มื้อใดอะน่ะ
อ้าว
วัดชื่อนี่เด้
เจ็บบ่
แล้ว
อ๋อ
บอกชักยาเข็มหนึ่ง
อืมจะคันอะนะ
ชักยาช่วย
ผู้เฒ่า
สองขัน
ผู้เฒ่าตกบันไดห้วยยากเติบได้เนาะ
ไปเฮ็ดท่าใดคือว่าได้ตกบันไดฟ้าวแท้
เอาจักคำลาวแล้ว ชักยาเด้อแม่วะ
อ่า แพทย์นี่แน่แพทย์ประจำบ้านนี่แน่ติ
แม่น
บอกเพิ่นมาซักบ่คือว่าไป หาเพิ่น
เขามาชักกันแล้วโชว์ปอกจะสวย
อืม
ชัก
โอ้ยเนาะสิฮอดยามไร่ยามนาบัดตกบันไดไข้แน่บ่บัดนี้
ขายไหนแล้ว
เออ ดีแล้วจ้ะ แล้วก็ลูกกาดำนาอยู่บ่
ไป
ไม่เท่าอันเนี้ย
ลกอยู่แล้วก็
เออเบิ่งช่วงสิดุสิมันหั้นนะช่วงสิบ่อยากอยู่ซื่อๆ
แล้วก็ดูอยู่แล้วขาดแต่เล็กน้อย ที่เชื่อกับป้าให้พ่อ
โอ้เราขี้คร้านเอาหลาน
แม่นแต่เขาก็ต้องกี่ข้านแล้ว
อืม แม่นความเราจักลูกผู้ใดหลายกระดอกกระเดี้ยเลี้ยงแม่
เออ
แม่น
มันใหญ่มาเลี้ยงลูกมันอีกเนาะ
ตามมาอันเทื่อใดนี่สิเห็นเราย่างตามคันแท่นานะก็สิว่าเราอันสิบ่เป็นคนอยู่ซื่อๆ
เลย แม่น
ก็สิไปหยอดๆเย็ดๆ
คือเอื้อยมาอยู่เถียงหลังนี้นี่ ทางเอื้อยอยากออกมาเองบ่คือว่าแม่ให้มาอยู่นี่
ก็สิมาอยู่นี่มันเดี๋ยวคุณน่ะบ่มีบ่นอน
แต่เก่าได้ซะตอนเอื้อยมาทำอิฐได้ซะ
แบบมัน ชีวิตนี่นอนอยู่พุ่นแล้วนี่นอนในพุ่นชีวิตน่ะมันหัวคนยากมานอนที่พี่
อ๋อตอนมาน่ะฝนมึงบ่ตก
โดย
อืม
บ่ได้โลบมันหัว
อ่า
บ่คิดว่ายันว่าแม่ไล่มาอยู่พี่หั้นนะ
บ่
อ๋อยันว่าแม่ไล่ออกเพื่อน
มัน บ่แม่นมันหัวก็เลยปบไปเอาพี่
อืม
อ่าหัว
แม่นเกยน่ะ
อืม
อืม
แต่แตบอยู่นี่กับพระ
อ่าฮะเสียงฝนหัว
ทางนั้นกับพระได้ทางพระเอาพี่
คือว่าเปลี่ยนสังกะสีไหมสิเดียวไปคือเหห้างนะพุ
อืม เฮ็ดตุบพุบอยู่ปาน
เออ
เนาะมันก็เป็นตามันหัวอีดอกผู้เถียงกะ
ว่าเฮ็ดปวกกันว่า คือเฮ็ดปวกกันฮุบฮูนี่ก็ยังว่าพระเนาะ
โอ้พระข้างคุณได้ข้างคุณ
เอ อ
แต่คักได้เถียงหลังนั้นก็มีกบม่วง
ข้าง นี่
เฮ็ดตุบพุบอยู่ซั่นเนาะ
เถียงหลังนี้ก็มีกบม่วงโอ้เขาท่าได้เถียงแม่จรนี่
แม่น เออ
เหตุผลที่อันชาวไร่ชาวนาเฮาสิเฮ็ดเถียงเฮ็ด
นอนนี่ก็ นอนในเว็ดนี่ก็เจนจ้วยจ้วยจ้วยเอาเวียงมาปุ๊บยังไม่
กระเทิบลงต่ำๆแบบซี้นี่เพิ่นย้านฝน
ลุก
อืมไอเวียงมาปลุก
สาดใส่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ
มัน้เจ็ดเนาะผู้เมื่อและลานอนแหละ
อืม
แล้วไอ้เวียงเพิ่นมาอัน ปลูกให้
ผลมาแต่เช้าเลยหัว
มืดแท้มุมนี้เนาะ อืม
พากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแล้วก็มา
กินกับหยัง
จำแจ่วจำเกลือไปซั่นแล้ว
เออ
อืม
บ่ได้กินของแซ่บคือแม่จอนะเนาะ
เออ
แม่น
เออ
แม่จอนะมีคนเอาปิ้งปลามาให้ไอ้สัส
เออเราก็จะดีอยู่ไอ้เวียงหาแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเราไปอยู่กินแล้วซื้อปิ้งปลามาให้ว่านกับปิ้งมื้อนี้ก็ ซื้อแนวกิน
อืม
ซื้อแล้วก็ปิ้งปลาช่องฮีบ
ตกพอแล้วบ่กล้านะ
อืม
ก็ หาก็ได้สี่ตา
อ๋อ
แล้วก็ยายดำอยู่บ่อแล้วงวกเขากินเมื่อคืนก็เปิดซับให้ นั่งเผา
โอ้ยเนาะ
นั่งเผาอยู่ได้ไปน้อยมันเงียบเลย
พุ่นแล้วหาตัดไม้มาเห็นหัวพี่เนาะ คือ บ่กว้างปานใดคักอยู่
เออ
ปกติจะสอบนะนาเจ้าน่ะอันนาแม่น่ะ
แล้วเฮาก็นมอยู่หูได้
อยู่เท่าใดปีบ่เคยรู้
อืม
บ่
ข้างหน้าเพิ่นแถวนี้สิเป็นนาเพียงเนาะ
แสดงว่า เวลาเอาข้าวนี่มีแต่พ่อแม่เฮ็ดแต่เจ้าบ่รู้
โดย
โธ่ สองเฒ่าแล้วก็นั่งอู้คักแท้
อืม
ฮักแพงกันอะลีเนาะ สองเฒ่าเอาหลาน โชคดีแต่ว่าลูกแม่จอใหญ่เบิดแล้วเนาะ
โดย ว่าเราใช้หน้าหุด
ไถนาได้เด้
ใช้หน้าหุดแล้ว
ผู้ใดไถนานะ
ก็ ลูกเอื้อยเฮาซิมไหล
แม่นบ่พุ่นน่ะลูกเอ้ยบ่
ลูกเอื้อย
ลูกเอื้อยเฮาก็
อันไถนาน่ะ
แต่หน้าลูกไผย้อน
อันบ่แม่นนาแม่จ้ะบ่
ปันกันนะว่านาน่ะหรือว่ายังบ่ทันปัน
แม่น ยัง ไม่ปั่น วานนี้ได้คนถ่ายวานนี่
อืม
ไปถ่าย
เลี้ยงถ่าย แขกนาน
ถ่ายแทกหน้าปันเจ้า
บ่แค่ถ่ายปลูกเพื่อนอยู่นี่
โอ้ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วหายถ่ายเบิ่ง ผู้ใหญ่โทรมาเด้
วันนี้นะแม่เจ้าสิปันดินให้
อืม
โดยที่พ่อญาติให้ละ
โอ้อนุญาตให้พวกเพื่อนแล้ว
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ซื้อให้เราดินแม่ตัวเอง
โดย
ดีดีดีจ้ะ
เราก็ไม่ซื้อดอกว่ะ
อ่า
ถ้าอยู่สัพจักปันที่ปันทางให้เนาะบางคนนี่ดินเจ้าของก็ยังให้ซื้อเด้
แม่น
ลูกตัวเองลูกของในใส่ตัวเองยังให้ซื้อ
แม่น
หรือว่าแม่เอ้ยจอนี่ใจดีเอ้ยนี่ปันดินให้ลูกสาวพวกเพื่อน
แม่น เพิ่นว่ามาถามลายมือก็บ่ถามผัวไอ้เวียงก็ลืมผัวเพิ่นใหญ่ไอ้เวียงเมื่อใดก็บ่ถามลืมว่ะเพิ่นแนวพ่อใหญ่เลยโทรมาบ่ถามมึงเด้อว่าจะปลุกก็นั่นก็ติดต่อก็ลืมเลย
อืม
โอ้ต่อเวียงเตะต่อแล้วลืมมันบ่นะ
เหนื่อย
อ่า
เออ ดีใจเด้ฉันเนาะมาได้ยินแม่จอนเนาะว่าได้ข่าวดีเลยเนาะ
อืม
มันได้ยินแต่คนเล่ากูบ่เปื่อยแล้วคืนบ้านนี่กูบ่
บ่ฮู้
อืม
เปื่อยอยู่เมื่อยโอ้ปวด
อืม
ได้ข่าวดีเนาะข่าวยังเขาบอกว่าอ้ายผู้บ่บอกฮักบอกเช้านี้
เออ
ไผยิ้มเปื่อยๆนะ
ไปยัง
อ๋อไอเวียงก็ยิ้มเปื่อยๆ
อ่า
เลย
คือบ่ฮู้ว่าเนาะทั้งแม่จอนนี่กับน้องแดงนี่บ่ฮู้ว่าไผสิได้ปลูกก่อนไผเนาะมาลุ้นกันเนาะเพราะ
อ่า
เด้อ
ว่าทั้งน้องแดงนี่ก็หากระทมดิน
เลย
มาเบิ่งนำกันเนาะว่าทั้งไผสิจวดจาดก่อน ว่าแม่กับลูกนี่ไผสิขึ้นก่อนกันนี่
<laughs> แม่นฟังไปเรื่อย
เนาะ
อ่า
แม่นแม่น มาดีใจเด้เนาะน้องแดงก็กำลังแบบว่ามีข่าวดีถมดินแล้วเนาะ
ถมที่ถมทางแล้ว
เลย
แต่ว่าแม่จอนี่ก็มีข่าวดีแล้วเนาะ
เนาะ
แต่ว่าเพียงแต่ดินให้นายังบ่ทันถมแต่ก็บ่ยากหรอกเนาะผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาปุ๊บปั๊บ
แม่ผู้ใหญ่สั่งมาปุบปับรถพุทธนั่นเลิศนั่นเลิศ
อ่า อ่า
อืม
รถจัดรถดิ
อืม
ดีใจนำแล้วจัน
เลย
แม่นแต่ก่อนก็
น้องโจรเลย
แม่น
เป็นห่วงแม่จรแน่เนาะ
อ่า
แม่น
กูแล้วไปขึ้นเรือนใหม่ก็หวายเครื่องเสียงใหญ่มาเด้อ
เขาพามีแน่เนาะ
เลย
เต้น
เลย
เต้นคือเรือนบาเท่นี่ใส่บุญเลยบ่ได้เจ็บหลังเจ็บแอวบ่เต้นมื้อนะ
บ่ใครเลยได้
เออเนาะคิดว่าเฮ็ดชาวโจรเนาะสิเจ็บแอวบัดนี้แหละว่าได้เต้นใจกันกับอัน
มันเป็น
สาวเกษา
หักว่าให้เต็งให้เต็งร้องเพลงดิ
เออเอ้ยก็ร้องเป็นอยู่บ่
เราบ่เป็น
หาย
ช่วงก็ช่วงอะไรไม่คืนอ้าว
อ้าวส่ง
ร้องหยังนะ
ช่วงนั้นร้องเพลงอะไร
แม่ยังก็
ส่งไหม
โอ้ยส่งไม้เต้เอาว่ะแล้วเอาเทศร้องไงวะร้องเพลงบ่เป็นวะ
เออ ส่งไหมว่าส่งอนามัย
เออร้องเพลงใด
โอ้ย เออ
เอาผัวเอา
อ่า
แม่ว่าจะร้องเพลงเป็นบ่แม่ร้องเป็นว่ะ
บ่
อืม
เนอะ
ที่ไอ้เมร้องเนาะ
เนอะให้แม่ร้องแม่ร้องบ่เป็นว่ะ
อืม อืม
เอาไปกลับคืนอีก
ห่วยส่งอนามัยคืนบัดนี้
โอ
เลย้ มันแนวร้องเพลงบ่คือร้องเพลงบ่เป็นเด้
อืม
คันว่าเต้นนะพอได้บ่
ก็ให้ เต้นน่ะเป็นอยู่
อืม
อืม
ในร้องเพลงร้องบ่เป็น
โอ้ทางเฮาบัดเต้นก็บ่เป็นร้องก็บ่เป็นบ่ได้จักอย่างเลย
อืม
ไม่ได้จ้างเอ่ย
แม่นเอื้อยนี่บ่ได้จักอย่างเลยเอื้อย
เลย
ยอมยอม
อ่า
ยอมแม่จอน
หวายออกไป
เวลาหมดนะเวลาเขาบอกเต้นเขาก็ยืนเบียร์ใส่เต็มจอกสหาจอกรับช้อนเช็ดปาดในตาย
อืม เมากับบ่ได้เมาบ่มัน
ผมไม่ได้เมาธรรมดาอยู่ไหน
ข้อแขกเนาะ
ไปเมาอยู่ว่ะ
อ่า
โอ้ยว่ะ
ไปเป็นชาวอันขายเบียร์ได้แล้วจัดอันนี้
คน คนก็ปิดตู้
อืม
อืม เพิ่นไปพิดตู้บ่จังมานะ
ไปก็ โดยปิดตู้แล้วมือนะ
แล้วไผมาส่ง
ประเทศล่ะ
โอ้มาคำแต่บ่
โดย
อืม
อืมมาหามื้อนั้นก็บ่พ้อว่าไปหยังไปงานแต่งพี่น้องบ่
แม่น
ไปล้างถ้วยล้างบ่วงบ่หรือไปเต้น
ไปงานดองเอื้อยแม่จิตนี่แล้ว
อืม
นี่ในบ้านนี่เด้
ได้เต้นนะเพิ่นอยู่แล้วว่าจักรอบ
ได้เต้นอยู่
คันงานใดบ่ได้เต้นบ่ยอมกลับเนาะ
อืม
แม่น
ไปแล้วต้องได้ม่วน
เห็นเห็นนะเห็นอีแม่แล้วว่าแม่เอ้ยว่าเช้าแล้วก็มาหา ตามเฮานี่แหละเฮาบ่อยู่เฮาไปช่วยเวียกเขาเด้
อืม
หามาคนค่ำ
ถ้าแล้วเวียกแล้วงานคนไหนจากมาเนาะ
แม่ แม่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะแม่เฒ่าอะ
แม่อีแม่แล้วก็อยู่แล้วผูกแขนแล้วแล้วก็ออกมา
อืม
มาเวียกมือกับแล้วมาทำเสือแล้วก็นั่งเผาหันแล้วก็รับขาเตียง
บ่เวียงมานะ
เลย
ป๊า
รับค่า
ด
เห็นแต่ปล่อยแม่แม่น่ะป้าเอ้ยว่ะ
เตียง
เห็นแต่ว่าเวียงมาแม่เอ้ยว่ะแล้วเมื่อแล้วว่ะ
อ่า
อืม ผิดหวังบ่าวเวียงเพิ่นมามื้อนี้ติ
เลย
คือทางแม่เฒ่าเพิ่นนี่ตกเถียงอยู่เพิ่นไข้แล้วบ่แข้งเพิ่นน่ะ
ใครแน่แล้ว
อืมแต่ว่าบ่ได้เป็นเจ็บอย่างอื่นนำบ่
บ่
ก็ย้านแหน่เนาะคนเฒ่าตกก็คือเด็กน้อยตกแหล้วเนาะ
แม่น
เด็กน้อยตกสูงนี่ก็หันไปยังพุ่นน่ะตกอูบ่ให้แซว
แต่ม่วนเนาะเด็กน้อยผู้
แม่น
เด็กน้อยพ่อโมพี่น้องเอ้ย
เคยให้ลูกให้หลานอยู่บ่แม่จอนนี่
<laughs> ยังหยวดๆอยู่
เนี่ยอยู่ตลาด
รำคาญอยู่บ่เวลาเด็กน้อยให้แซวแบบนี้หรือว่าม่วน
ก็ ใช่แต่มันให้
เออคันบ่ให้น่ะเป็นตาแพงเนาะ
แม่น
โอ้หลานเพิ่นไถนาแล้วก็เมื่อแหละเนาะลูกเอื้อยบ่
ลูก
เลย
พวกเจ้าล่ะผู้นี้อันชอนไปนำ
พู้นน่ะให้แน่นำหลังว้า
โอ้ยบักหล่าเอ้ยอย่าขี่รถไปน้ำอ้ายพุ่น
เออ
<laughs>
อืม
อ้าว คือสิสูนคัก
เครียดขนาด
เออ
จะไปมึงเขาเขาปล่อยไปตี
เออ
เออพุ่นเออ เออเป็นได้พุ่น
เตะเตะสังกะสีนะห่วย
เอ้าผู้อ้ายก็ได้
มีไม่ละ
บ่เวียงบ่
บ่
โอ
บอกมาใส่
้
ชายจะมาใส่เช้านี่แหละเอาไม่เลยดิ
กินฮอดแม่จอนได้หั้นเนาะ
เลย
มาเจาะมายามแม่จอน
แม่น
อ่า อ้ายจังเด้นำบ่
โอ้ได้ชมนั่นเด้เนาะ
อ้าวแม่นายได้พาตามมาอีกแล้ว <laughs> สบายดีเด้อ
แต่ก็
<laughs> เพิ่นก็มาแต่หาน้องแดงพุ่น
แต่ม่วนเนาะได้ไปลิ้นแต่สิไปลิ้นกับแม่เฒ่าเพิ่นก่อน เป็นตาม่วนแท้
เออ ไป ไปอะไรอีกโน่นไห้บ่
แม่น มีหยังลูกหลานให้แซ่ๆเป็นตาละปวดหัวเนาะ
อ่า
แม่น
จักแม่ลูกนี่คือหลายแท้นี่
เอาลูกจันจะสองคนลูกบ่จอยก็สอง ลูกเขาก็สองหกคนแหละ
มีหยังน่าจะว่าลูกอีจันลูกอีจ้อย
เออ ลูกลูกอีจันก็สอง
<laughs>
ลูกบ่จอยก็สอง
อ๋อ
ลูกห้อยก็สองหกคนแล้ว
หกคนแหน่
โอ้แม่สองแม่สามเนาะ
รวมไปเบิดนะ
ม่วนแหละบัดนี้
แม่น
แกงหน่อไม้ใส่สู่กินเด้เนาะคือสิคัก
โอ้มือกับแกงเลยเต็มหม้อ
อืม
บ่เอื้อย ฝนตกแบบนี้บ่ได้มีลูกกบลูกเก็บลูกฮวกบ่
บ่
อ๋อคือสิมีแท้
ไม่มีเลย
อืมคือเห็นน้ำมันคิดว่าสิมีเนาะ
เถื่อนหน้าว่าคันพวกซ้ำมีแหละน้อยๆนี่ พวกกบนะ
โอ้ป้าอยู่ไสอยู่ที่นานี่
อืม
บ่เห็นแค่น้องเขาดิ
แซ่บได้แต่หัวกบเนาะ
ป้าให้ใหญ่ก่อนเนาะ
ไปมันใหญ่กว่ามันยังน้อย
คือลูกเพิ่นให้แซวๆสิแม่เพิ่นไปไสอะคือสมออยู่
แม่หุ่นไปเหตุงาน
อยู่ไสอะ ขับมาแล้วมาเฮือนบ่
เขามาเงินหูเพื่อจะเก็บนะไม่จะดีนี่
เอ้า
ไปเฮ็ดงานเขาบ่ให้เงินบ่เอื้อย
เอาละเมื่อย
แต่นี่
เดี๋ยวจังไดอะ โกงเงินบ่คือมีแต่หนี้กับหนี้
แม่นั่นแหละมิตรดีนี่วะ
แม่ผู้ให้นี่บ่
แม่น
อืมแต่ทั้งผัวทั้งเมียนะ
หัวไปค่ายมีแม่ค่ายเครื่องไม่ได้หนีบนี่วะ
ผัวเป็นทหาร
เซ็ตปัว
อืม
เงินค่าลูกกับมีจริงเงินเจ้านี่
อ
เงินืไผ
ม
เงินเฮานี่แหละ
ช่วยเลี้ยงหลาน
เลย
เอาได้แม่จอยเอามาแต่ไสซะ
เออ
เอาก็รับนี่แหละรับไปละค่านม
อืม
อือ เอ้ย มาเงิน
อืม
บวชคอยญาติซะ
อิหยังกันนะ
นึกว่า
ดึงมวยให้
โอ้ย
ป้า
หลาน
คอย
หลานบ่ขอคือน้องคอนะ
น้องคอแล้วคอยญาติเด้อ
เออ
เอื้อยขอได้เงินดิ
ว่าสินะ
เออปวด
เอาให้น้องอะ
เอ้าไงสิ
โอ
โอ้
เลิศต้องไม่เลิศนะ
้ เอามูลให้เลย
เอามูลให้
เอามูลนี่แม่ปั่นให้น้องเลย
โดย
เอ้ยยังก็สิว่ายัง
นั่นแหละ
เฮ็ดเบิ่งคือขอเรื่อยขอ
เฮ็ดไปแล้วบัดนี้
เออ
เรื่องเนาะ
เออ
ขอเลย
จักอยู่บ่มีหยังขอ
ให้เขาเอาไปขายใช่บ่จะว่าอ้าวฮะ
นั่นแล้วว่ะเอ้ยขอในเงินซื้อนม
ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวอยู่บ่เอื้อย
จะมาได้ใช้ ผมก็ไปมีแล้ว
บ่น้องเจ้าล่ะเว้าก็มีครอบครัวอยู่
บอก
เอาเพิ่นเป็นแม่ฮ้างบ่หรือจั่งใด
แล้วก็ โมเรานี่เอาขบเตี้ยเลย
บ่คือว่ามาขอเงินนำผู้เจ้าผู้อั่นผัวตาย
ผู้ มีผู้เป็นเงินเดือนหรอกมันขอเงินเอื้อยอยู่เอื้อยบ่มี
เออ ผู้
อือ
อ่า
เป็นทหารยังมาขอเงินนำเอื้อย
อืม
สมพอดีเอื้อยเอาให้ติ
อืมสมมุติเฮ้ยเอื้อยก็จะ
เออ
อืม
ว่าปัด
แน่นเมื่อไวบ่พลาด
เมื่อไว้บาดนี่
หันหลัง
บ่
หันหลังใช้ไว้แล้วติ
คัดเลยค่อยไวๆมันจะมาใช้เหรอเฮ็ดเบิ่งดูว่า
แม่นเฮ็ดเบิ่ง ดึงเต็มมือเนาะให้พึกให้
เฮ็ดคือว่าจะไม่ใช้เต็งว่ะ
เออ
อ่า
แม่นความเจ้าได้เอื้อยเอ้ย
อืม
ขอเรื่อยขอเรื่องเอาให้มา
แนวชื่อพุยจุบหนึ่งจอบหนึ่งก็บ่อยากพอแหละ
เออ
บ่หวานกล้านี่
อืม
นี่บอกของเงินอยู่ไอ้แบบอุ้ยลึกเลยละว่ะ
อืม
แม่นแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเงินซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันบัดสิมาขอเงินค่าซื้อนมให้ลูกเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่เฮ็ดคือเอื้อยเอ้ยบ่ติเจ้าได้เฮาก็ ปั่นบ่อนมันแล้วโลด
ว่าสิยิ้มบ่เอื้อยเจ้าของเงินก็ จกให้เอื้อยเด้อบัดนี้ บ่มีก็
แม่น คันเอื้อยขอเงินสิเอาสูตรแม่จรหั้นแหละ
แม่น
อืม
โอ้ได้สูตรแล้วบัดนี้
ตายตายตายโอ้
แม่
ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนะเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะบ่ดินบ่หัว
อืม
คักนะ
มาหาแม่จอยนี่บ่เคยซีเรียสดอกแม่จอยอารมณ์ดีเนาะถึงสิมี
เออมีแต่เราพาหัว
แม่น
เรื่องแบบ เศร้าๆเครียดๆเพิ่นก็ยิ้มตลอดแม่จอยนี่สู้ชีวิต
แม่น
เป็นคนร่าเริงคล้ายๆกับน้องแดงเนี่ยน้องแดงก็
อืม
ลืมง่ายหลงง่ายมีแต่บ่ฮู้
ปวดให้ติ
แม่น
ถ้าว่าแม่จอนอยู่กับน้องแดงนี่คักเขาท่าคือสิบ่ให้กันนะ
คักๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องแดงก็เป็นคนแบบอารมณ์ดีแล้วก็ลืมแม่จอนก็เป็นคนแบบนี้นะ
แม่น
คือสิแพงกันเข้ากันคักขนาดคันว่าแม่ลูกได้อยู่นำกันนี่
แม่น
เสียงยังบ่เซาเนาะม่วนคักกะลิแต่ละมื้อนี่
ให้
สมองจนพุ่นแหละแม่เฒ่าเราเนาะ คนเฒ่าเลี้ยงหลาน
อืม
เอาก็สิบ่รบกวนเอื้อยแหละสิไปเยี่ยมทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเด้อ
อืม
แม่น
ว่าเพิ่นตกเตียงเป็นจั่งใดไข้แน่บ่เนาะ
โดย
ตั้งแต่แม่จอนมาอยู่นำเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้ไปทักทายสบายดีเพิ่นจักเทื่อนะ
โดย
เพราะว่าเฮามาแต่ละเทื่อก็เห็นแต่แม่จอนก็
บ่ได้เข้าเถียง
โดย
บ่เคยไป
เพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
ฮอดในเถียงจักเทื่อหั้นน่ะเอื้อย
แม่น
สิไปเยี่ยมเบิ่งก่อนคือสิตะม่วนแท้เสียงแซวๆอยู่
แล้วก็ มีแต่เวียงเลยถามเป็นไรวะ
เออ
ตกเฮือนน่ะใครไหนแล้วถามจะใครไหนแล้ว
อืม
ไอ้เวียงได้ถามเนาะ
เลย
อืม
ทำไมเลยดิ
อืม
เราไปทีมกัน
เออๆ
อืม
มื้อนี้ก็มีแนวแซ่บๆไป
อืม
เชื่อแล้วก็
ให้แม่เฒ่าเพิ่นนะ
เอื้อยก็บ่ได้ถิ่มเจ้าดอกเออคันว่าบ่มีเวียกบ่มีงานก็
แล้ว แม่นแต่เพิ่นแต่ละเทื่อเพิ่นชื่อจ้าจะได้ไข่มาให้คอย
มาดิดน้ำมื้อใดยากเวียกก็บ่ได้มา อ
ชีวิตนะคอืย
ม
มีคอยแข่งปนลงวัดมื้อน่ะไข่บ่ได้บอกเพิ่นจะหาย
อืม
<laughs> เรียงกัน
เออยันมาเวียกให้บ่ได้บอก
โดยไม่บอก
โอ้
แล้วบอกว่าเวียงน่ะเป็นห่วงเจ้าขนาดได้บ่
เออ
โดยเป็นห่วง
เวียงนี่
โอ้
อยู่
เป็นไข้แล้วก็ฟ้าวซื้อยามาให้แล้วบอกเรา
ยเนาะ
แม่น
ก็หายเนาะ
บอกแล้วก็ให้วันนี้บ่บอกเราเด้
เราเป็นห่วง เอ อแม่นแล้วเนาะ
เออ
ก็คอยจัดนั่นก็จัดเรา
คันว่ามีหยังต้องบอกเรา
โดยมีอะไรก็ต้อง
เอื้อย
อืม
บอกเราแล้วเขามีรถจักรเลย
บัดนี้เจ้าบอกว่าข่อยอยู่นั่งอยู่รถข่อยขึ้นอยากกินหมากทุเรียนบ่าวเวียงไงฉันเด้อ
เห็นด้วย
เอื้อยบัดว่า
มื้อน่ะชีวิตอะคอยจาก
บอกเราเด้อ
กินบักเงาะ
เออบอกเราโลด
เออ คอยจากกินบักถั่วเรียนเขาว่าซี่ละ
เออ
มีบ่ในตลาดนี่ว่ามีซื้อมักเงาะแล้วมากิน
<laughs> บ่าวเวียงยันบ่มีหมากทุเรียนในตลาด
เออ เออบ่เคยจะรู้จักบ่มี
เออ
เออ
อ่าวันนี้
ปกติเพิ่นได้ของราคาแพงเนาะ
เฮ้ย เนี่ยพอจมว่ากูจะกินเดนะปากอายเวียง
อ่า
เอาจากกินน้ำหวานแล้วมาซื้อไว้
เออโอ้เนาะ
เกิดเป็นแม่จอนคือดีแท้อยากกินหยังนึกเอา
โดยได้สั่งอะไรแล้วอะจากกินนั่งเราอะคิดไปคิดมา
เออ
ว่าเราจะกินน้ำหวาน
เออเออ
โอ้ยคือจากว่าจะกินยังเด้
อยากกินน้ำหวานกะเอื้อยซื้อเราบ่ซื้อน้ำเป๊ปซี่มาให้บ่อยากกินน้ำหวาน
ป่านนี้จะกินยังห่วงโอ้ยว่าจะกินพันกระปุ้นมาว่ามาว่า
เออ ได้กินบ่วะเลย
เอาเวียงเอาจะพาวจะพาวใจเย็นคือว่า
อ่าน้ำพันกับ
โอ้ไอเวียงบอกแบบ
<laughs>
แล้ว
นี้
เลยอย่างนี้เนี่ยเพิ่นว่า
อ่า
อุ้ยอ้ายก็บ่มีเงิน
อ่า
จะพากินจากดุลายหัว
เออ
อ่า
ฉันแล้วบอกไอเด้ที่อ้ายได้อ้ายก็บอกว่าอย่าความอยาก
เออ
แม่น
ดุเนาะ
เดี๋ยวกินเงากินเงากับที่ใจแล้วหัว
อืม
<laughs> นี่ก็อิ่มแล้วหัว
อืม
เบิดโลหนึงก็อิ่มแน่เนาะแม่จอนกินคนเดียวแล้วอะ
อืมโดย <laughs>
กินหลายคนก็บ่อิ่มได้เด็กน้อยหลายเนาะ
อืม
ว่ายามดำนาว่าสิมาอันขอเหือขอแห้งแม่จอนไปดำซอยอยู่ว่า
แม่น
ถึงฝนน่ะเป็นไข้อ้าว
แม่นนี่
ว่าสิเอาไปดำนาซอยได้บ้านทางบ้าน
แม่น
ไปได้อยู่บ่แหละ
ไปได้อยู่
บ่ถือคนอยู่เป็นไข้เฮาสิบ่เป็นโคตรบ่เนาะแม่จอนเป็นไข้ตากฝน
<laughs> เป็นโยดอก
ถึกแดดได้จ้ะให้ว่าถึกแดดออกได้
เล็ดหน่อยบ่เป็นหยัง
ถ้าถึกฝนนี่ไข้แล้วบ่
อืม
พูดเรื่องไทยเคยใช้กูไปแล้ว
ตายแล้ว
คือแบะเนี่ยติแบะนี่ก็ยังย้านฝนเนาะ
แม่น
เจ้าเกิดปีแบะจ้ะ
<laughs>
<laughs>
เตรียมเด้อ
เออ
เตรียมเหือเตรียมแห้งไว้เด้อมาดำนาสิมาชวนแม่จอนไปดำซอย
โดย แม่น <laughs> อยากไปอยู่ มีโทรศัพท์ก็
ไปดำพุ่นแหละนอนสิหามื้อสิพามาส่ง
แม่น
เอาไปก่อนเด้อซะเด้อเด้อ
สบายดี
สบายดี
เป็นอะไรเป็นไข้มื้อนั้นไข้ในบ่กินยา
ค่อยเนี่ยแล้ว
อ่า
อาจารย์ยังละชื่อ
ยาซาร่าบ่
โดย
อ่าเนาะ โชคดีที่บ่าวเวียงมาเยี่ยมยามตลอดเนาะ
แม่น
อ่า
เพิ่นก็บ่ได้ทิ่มดอก
อ่า
มีเพิ่นก็เอาจานี่มาให้เจ้ากินว่ะ
อ่า อาสักเอาเงินไปให้ อันน้องโจรไว้ให้
ขอบใจเด้อ
ซื้อขนมให้ลูกกินแต่ว่าดึงให้ลูกอีกอย่ามาดึงพวดให้ลูกอีก
แม่
<laughs> พี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ยเราจะถือสาอัน
แม่น
สะอาดสว่างกับอันน่ะสะโจรเด้อเนาะเพิ่นเว้าดินเว้าหัว
แม่น
เออจังซั่นแหละเนาะก็สิ ไปดินน้ำแม่เพิ่น สิไปดินน้ำแม่เฒ่าอยู่
แม่น
เทียง
แม่น
ก็ไปเยี่ยมยาเพิ่นก่อนเนาะคือว่านั่น
โดย
เป็นแต่ม่วนพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างกับ น้องจอนก็สิ กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี
สบายดี
<laughs>